โอ้ฮีโร่ของฉันเจอมาวินสโมกซันจิเจอกันอีกแล้วดีใจจังเลยเรโรเนี่ยไรโรโร
แกเองเหรอ
เฮ้ยแล้วพวกฉันน่ะ แกคือเบชเหรอ
ใจเย็นๆก็ได้นะคนอื่นๆน่ะมาถึงแล้วล่ะเรโร
แล้วเรามันคืออะไรเนี่ย
เรโรมันคืออะไรฟะ
ฮะ โอ้ ลูฟี่ซันจิ ซันจิ เป็นห่วงแทบแย่เลยนะเจ้าบ้าเอ้ย
<laughs> ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะ เออว่าแต่ว่านายทำไมแต่งตัวแบบนี้
เฮ้ย พวกนายน่ะก็ไปอาบน้ำอาบท่ากันก่อนเถอะนะ
จะชิวเกินไปหน่อยหรือเปล่าพวกเราไม่มีเวลาแล้วนะปกตินายไม่อาบน้ำนี่
ไม่ได้ไม่ได้พวกนายก็ต้องอาบด้วยเรโร
เฮ้ย
ฮะ
ไม่อาบก่อนแล้วค่อยมาคุยกันนะเรโร
อาบน้ำเวลาแบบนี้เนี่ยนะ
ฟาเธอน่ะจะไม่คุยกับคนสกปรกหรอกนะเรโร
ว่าใครสกปรกนะ ฮะ
อ้าวเฮ้ยอี